วันนี้ ทางทีมงานไทยเอเวอเรสต์สาขาโซ่พิสัยก็ได้มา ติดตามผลงานยางหน้าตาย ของคุณพ่อสังทองนะครับเนาะ
ครับ
รอบที่3นะครับพ่อเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็น้ำยางก็ยังไหลอยู่เหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
ครับ
เริ่มไหลดีกว่าเก่าหน่อยหนึ่งแล้วยางมันเริ่มเต็มหน้าแล้ว
ต้นนี้ใครก็ต้นนั้น
ครับ ครับผมครับผมมันตามอาการต้นยางครับ
เริ่ม หมด
อันนั้นก็เริ่มแล้วแต่ต้นนี้ก็ออกก่อนหมู่เลย คือมันกรีดได้แล้วครับตอนนี้กรีดได้เลย พ่ออยู่บ้านยังครับดิ
นาทองนาทอง
บ้านนาทองตำบลหนองวัวซาง
น้องช้าง
ครับ ครับพอใจป่ะครับนี่
เออแต่มันมีน้ำยางกับนั่นยื่นแล้วนี่
มีน้ำยางก็พอใจอยู่เนาะ
อ่า
ครับนี่เลยครับนี่ตัวเอเวอเรสต์ของเรานี่แหละ
อ่า
ตัวเอเวอเรสต์เนี่ยปุ๋ยน้ำขั้นเทพของเรานี่
อืม
ขวดเดียวจบครับ ใช้ได้ทุกอย่างนาเขาก็ได้พืชผักสวนครัวก็ได้ครับได้เบิร์ด มันแต่ยางหน้าตายอย่างเดียวนะครับย้อยแล้วไหลแล้ว ไหลแล้ว โอเคนะ มื้อนี้ก็สำเร็จแล้วครับคุณพ่อครับ
ครับ
ขอบคุณครับ